สวัสดีครับ ชื่อปาล์มสรวิทย์พิมมิตรนะครับ นักศึกษาแขนงวิชาสื่อสารการแสดงรุ่นที่ 7 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เป็นผู้กำกับละครเวทีเรื่องรักทะลวงตาครับ
ไตเติ้ลจากกฤษคำซาวครับ เป็นผู้กำกับครับ
สวัสดีครับ ผมชติเวชสายบุตรชื่อเล่นฮาเล่ครับ เล่นเป็นนักแสดงครับ
ชื่อกิฟสิรินาสุขันธรัตน์ค่ะ เป็นนักแสดงค่ะ
กี้สโรชาค่ะ รับบทเป็นคุณหมอตรงจิตค่ะ
ค่ะ ชื่อนีน่าฟาริดาอิฮามัดคานค่ะ เป็นนักสืบค่ะ
character ของ ผมก็คือ เป็นคนที่รักแฟนมากครับ
ผมก็เป็นคนที่ชอบความสนุกสนานนะครับ ไม่ชอบคิดอะไรมาก
character ชอบความท้าทาย ชอบอะไรใหม่ ๆ
แฟนของผมเนี่ย เขามีอะไรกับพี่กิตหรือเปล่า
ก็ ตอนนี้ก็ตามคนอยู่ ตามผู้กำกับคนหนึ่งอะค่ะ
ตอนนี้กำกับละครอยู่เรื่องหนึ่งครับ ได้ชาติเวชกับกิฟมาเล่นให้ กิฟเขาเป็นคนขยันนะครับ ที่สำคัญน่ารักมาก
พี่ตั้นคะ ไปซ้อมละครได้แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่ตามไป
กี้คิดว่าคุณหมอตรงจิตเป็นคนที่น่าค้นหาค่ะ และเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ เพราะเขาจะเป็นคนที่คอยหาความจริงทุกอย่างในเรื่อง
อย่าลืมมาดูกันนะครับ 14-15 พฤศจิกายนนี้
ณอุทยานการค้ากาดสวนแก้วครับ
แล้วเจอกันกับสตูดิโอชั้น 7 นะคะ
ของรอบการแสดงมีอยู่ทั้งหมด 3 รอบค่ะ 14 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา ตรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักฉันแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เวลาที่จะทำร้ายจิตใจคนน่ะไม่มีหรอกนะคะ
คนเราไม่รู้หรอกว่าอยากได้อะไร รู้แต่ว่าอยาก
ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราคิด แต่ชีวิตคือสิ่งที่เราทำ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ต้องมาดูละครเรื่องนี้
จะหลอกใครก็หลอกไป แต่ห้ามหลอกผม ไม่บอกไม่ถ่ายไง
กลัวการรับรู้เรื่องจริงที่ผ่านมา ก็ขอหลอกตัวเองต่อไป